สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาดีๆ เด้อ พวกที่เว้าให้คนน่ะ ชีวิตเจ้าของก็ยังบ่ได้ไปทางใดอยู่ หาจอบจ้องเว้าให้แต่คนเนาะ เบิ่งเด้อ อีนั่นน่ะ มันเปลี่ยนไปน่ะ มันมีชู้คักๆ มันมีผู้ชายใหม่คักๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าเขาบ่ได้ไปเดือดร้อน เขาบ่ได้ไปยืมหีเจ้ามาสีน่ะ อย่าไปเดือดร้อนนำเขา อย่าไปยากนำเขาเถาะ เขาสิมีจักผัวก็ซ่างเขา เห็นเขาเปลี่ยนไป เห็นเขางามขึ้น เห็นเขาสวยขึ้น เอาละ จับกลุ่มละ ก๊อปรูปไปเว้ากันละ พวกผีบ่อยากเนาะ เขาปรับปรุง เขางามขึ้น เขาดูดีขึ้น ชีวิตเขาบ่ได้ไปจมปักอยู่กับ เฮ้ย มึงเบิ่งอีนั่น เฮ้ย มึงเบิ่งอีนี่ อิจฉาเขาติ หรือจั่งใด มันเป็นจั่งใด หรือมันเป็นสันดานติ เปลี่ยนไปปุ๊บ เอาแล้ว มันกำลังสิปาผัว มันมีชู้ มันคบชู้ เรื่องของเขา ถ้าตราบใดที่เขายังไม่เอาหีมึงมาให้คนอื่นเย็ดนะ ก็เรื่องของเขา เขาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนในหัวมึง เฮ็ดหยังก็บ่พ้นหี บ่พ้นแดด บ่พ้นควย พี่น้องถามแหน่คุมื้อนี่ ถามแหน่ ไผแหน่ที่บ่ได้ฉี่บ่ได้เชิง ถามกูแหน่ แต่งตัวยั่ว แต่งตัวเป๊ะ มีผัวแล้วก็ อ้าว พี่น้องเอ้ย ข้อยมีผัว มื้อนี้เขาผัวข้อย แล้วเขาสิอยู่ฮอดจนตายอยู่ติพี่น้อง ข้อยคิดว่าเขาสิอยู่ เจ้าคิดว่าเขาสิอยู่นำข้อยจนฮอดมื้อตายอยู่ติ เบิ่งคู่ดาราเขาแหน่ มีลูกนำกันสามคนสี่คน เขาก็ยังบ่ได้อยู่นำกันตลอดไป ก็ยังมีเตียงหัก มีข่าว ข่าวดารงดาราปากันเลิกกัน แต่ละวันเนี่ย ขึ้นหน้าหนึ่ง เฮาเป็นคนธรรมดา ราคะตัณหามันก็มีในตัวอยู่แล้ว มีผัวก็ดี คนที่บ่มีผัวก็ดี พี่น้อง เขาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เจ้า เขาบ่ได้ไปยืมเงินเจ้า เขาไปสีหม่องหั้นเขาได้เงิน เขาไปสีหม่องนี้เขาได้เงิน เขาเป็นคนโสด เขาสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ โอเคไหม เก็ตไหม จบนะ อย่าไปเยอะกับชีวิตคนนั้นคนนี้ เขาสวยขึ้น ควรสิยินดีนำ บ่มักเขาก็อย่าไปสอดส่อง อ่ะ ก็เรื่องของเจ้า เรื่องของเขาดอกว่า เป็นสันดานคนเฮา ไปดูคนโน้นไปดูคนนี้เพื่อเอามาเคียดแค้นในชีวิตตัวเอง เอ้ย อีนี่มันคืองามขึ้น อีนี่มันคือสวยขึ้น แต่ไม่คิดจะปรับสมดุล ไม่คิดจะปรับเปลี่ยนตัวเอง ก็ซ่อยหยังบ่ได้พี่น้อง ข้อยเว้าซื่อเด้อ ข้อยเปลี่ยนไปหลาย แคทคนเดิมไปไหน แคทคนเก่าไปไหน พู้นไปนำหาเอาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ไปเอานำเอาติล่ะ มีใครอยู่กับที่บ้างคะ มีไผอยู่กับหม่อง ความแก่มันเดินหน้า ความตายก้าวมาทุกก้าวย่างนะพี่น้อง ความตายแขวนคอทุกบาทย่าง อย่าไปเยอะกับชีวิต อย่าไปเยอะกับชีวิตไผ แต่ละมื้อนี่เอาชีวิตเจ้าของให้มันรอดก็พอละ